Bad enough life, we've earned it. Don't tell the others, but it's all getting old. I mean, how many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
โอเคนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น
เอาไปอันนี้ให้สอง
Minecraft นะคะ
ไม่ได้
แต่เป็นเวอร์ชั่นไม่เหมือนเพื่อนของเพื่อนเราคือเวอร์ชันศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าสิบจุดหนึ่งนะคะ แต่ของเราจะเป็นเอ่อ
ไม่พอ โตไม่พอ
จะเสียงดัง ก็คือของเราเป็นศูนย์
เนื้อ เนื้อ เนื้อแกะให้หน่อย
จุด สิบห้าจุด
ไม่พอเลยดู
เอ่อ นี่นะคะ เป็นเวอร์ชันศูนย์ จุดสิบหกจุดห้านะคะ ก็อันนี้ไปดูใน YouTube มาแล้วเขาแล้วอยากเห็นเขา
ทำดาวอะไร ทำมึง
แล้วมาดูว่าจะมี ประตูไปไหนหรือเปล่า มั่วเลยมั่วเลย
ตู้ไปไหนก็ได้ก็บอก
ประตูไปไหนก็ได้ แต่เราไม่มี อันนี้พูดจริงๆนะ ไม่มีจริงๆ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ไม่เหมือนกันนะคะ เสียงมันจะเบาหน่อยก็ขออภัยนะคะ เราไปบอกเพื่อนเราก่อนนะว่าจะ ให้โหลดเวอร์ชันศูนย์จุด สิบหกจุดศูนย์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปในไลน์นะคะ ก็ตอนนี้ใส่หูฟังอยู่เลยต้องใช้
เราเข้าไปในถ้ำปะ
เอ่อ
จะมีทอดไหม หนึ่งหนึ่ง เด็กเอาไหม ไม่ตอก
อืม เก้าเก้านะคะ
ถ้าเหลือในซอมบี้น้องจะฆ่าซอมบี้
ก็คือ เอ่อ เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะ มันได้ข่าวว่ามันมีใหม่ ไหนอะอันใหม่ อัปเดตเหรอ อัปเดต อัปเดต ว้าว ปรับปรุง
ฮัลโหล
เดี๋ยวนี้ โอเค ใช้แบบนี้เลยแล้วก็ได้นะคะ
แอม คุณเล็กไปทำเตาทอ้ดนะ
โอ ได้หรือยัง
เออ แอมลงไปกับพี่
ได้หรือ
ไปข้างล่างอ่ะ
ยัง เอ่อ เอ่อ
ซอมบี้
หน้าตาดูเบื่อ
นอนไงนอนไงมันมาแล้ว มาเลยไม่ต้องกลัวน้องป๋าไม่มีหัวใจ
โหลด อันนี้มันเสียงดังมาก โหลด เวอร์ชัน
น้องจะว่าจะเสกท็อต
พัน
ไม่ต้องเสู
ศ
ก
นย์จุด สิบหกจุดศูนย์ โหลดเวอร์ชันศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ เสร็จ แล้ว เราก็ส่งรูปวันนี้ให้ก่อนนะคะ
ตามมา มันยังไม่ได้เลย
ส่งไปเลย
มันมันไม่เข้มว่ะ
ตอน
ตอนไหนไม่เข้ม
นี้
ส้มมันไม่เข้ม
อัด อัด
อันนี้มันไม่เข้มมันไม่ใช่ทอด
อ อัดดออัด
อันนี้ทอด
อัด คลิป อัดคลิปอยู่
ทอดให้กูหน่อยดิ
อยู่ อยู่
อยู่ดีกันสิ
โอเค แบบนี้ แฮปปี้จะตาย
ตามมา
เออ จะได้นานไหนดีจ๊ะ
มึงไม่ช่วยกูกูทานเลยเนี่ย
ศูนย์
กูจะปักทอดเนี่ย
อันนี้เพื่อนเรา
เราไม่สร้างบ้านอยู่ในห้ามเหรอ No โอเคตั้ง
ก็เพิ่มเพื่อนเราได้เลย
ตามมา
เพราะว่าตอนนี้
เห็นชื่อไหม
เพื่อนจะเยอะ แต่ว่าเพื่อนก็หายไปแล้ว จริงๆมีสิบหกคน
ตามทอดไปอ่ะ เอ็มพี่คนพี่ขอแอปเปิลทองสี่หมู่กัน เอาอันใหม่นะ
อื
เอา
ม
เร็วพี่เร็วด่วน
ตอนนี้ก็จะ
นี้
เออเสียงดังมาก
ได้ได้ได้
ต้องไปที่อื่นแล้ว
พี่อยู่แล้วพี่วิ่งไม่ได้
ต้องไปที่อื่นแล้ว ไปที่อื่นแล้ว โอเค
เร็วชิวะ
จะได้ยินเสียงเหมือนเดิม หรือมานั่งที่ของพี่ของฉัน เออ เออ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นไมน์คราฟ ฮ่าฮ่าฮ่า จริงๆไม่อยากให้เห็นหน้าหรอกนะ
เร็ว
ได้ยินหรือเปล่า
เอาอะไรอีกไหม
ถ้าเกิดได้ยินก็มาเม้นด้านล่างได้เลยนะคะ โอเค โอเคนะคะ ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วย เพราะตอนนี้ มันร้อนมาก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  ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ไหนดีเลย นะจ๊ะ อืม โรงเรียนแวมไพร์เหรอ เอาอันนี้ก็ได้นะคะ ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่า ฮัลโหล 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 อันนี้คือ skin ของเรา โรงเรียนแวมไพร์ เอ่อ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด อีกสองนาทีก็จะจบคลิปแล้ว เพราะวันนี้ก็จะไปได้ไหว้ในหลวง ดีดีดี ค่ะ ดีค่ะ ไอ้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือก็จะชัดมาก ชัดกว่าเวอร์ชันศูนย์จุด คืออันนี้ใช้หูฟังนะ ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัย โอเค กดห้ามทุบบล็อก ห้ามทุบของ ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามเกรียน ห้ามขึ้นบ้านคนอื่น ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะโอ้ยค้าง แอดแจกนะ หยิบเอาเลย แต่ห้ามหยิบมั่วจ้า ก็ขอมันจะเป็นแบบนี้
ดูฟ้าใสมันว่ามั่ว เดี๋ยวขอเติมบล็อกก่อน
เอาดับได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่เขียนจดหมายห้ามทุบนะคะ มีอันเดียวขอร้องนะ โอเค ก็ไปดูคนอื่นเขาเล่นอะไรกันเนี่ย ว้าย ตกใจ อันนี้ก็ตกแต่งได้สวยมากนะคะ โรงเรียนจริงๆมากไลค์ให้เลย กดไลค์ให้เราเลย
ฟ้าใสกดไลค์ให้ใครน่ะ
เปล่า ที่ไหน
ฟ้าใสโป๊มีแฟนแล้วเหรอ
อืม เดี๋ยวเรา ก็จริงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ เราย่องใช่ไหม แล้วก็เรา เอ้าเอ้ย มันแปดนาทีแล้ว ขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บลาก่อย
Yeah.